สวัสดีทุกท่านนะครับ <coughs> วันนี้เรามาเล่น Roblox เหมือนเดิม ใช่ ฟังไม่ผิด ผมเห็น map นี้ มัน map ซ่อนร่างคนแปลกหน้า เหมือนเพื่อนจะมาเยี่ยม เหมือนเพื่อนจะมาหาเราและเราก็ต้องซ่อนร่างไร้สติปัญญาและวิญญาณนะครับ เซอร์สวีกันเพื่อนผมเล่นไหมไม่เล่นพูดตามตรงนะ เน็ตผมช้ามาก อ๋อผมว่ามันซูมได้ เดี๋ยวลดเสียงให้ เอาหนึ่งก็ได้อ่ะเอาหนึ่งก็ได้อ่ะหนึ่งก็หนึ่งผมไม่เคยเล่นอ่ะ เอาอันนี้ด้วยเอาเอาอันนี้ด้วยเอาอันนี้ง่ายสุดละโว้เราต้องซ่อนร่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเราคิด ผมไปดูช่องที่อ่าพี่อะไรเนี่ยลืมละอ๋อโอเคจับแล้ววางยังไงวะนี่ย่อไปหนึ่งไปหนึ่งผมว่าอันนี้เปิดตู้ ผมถือตู้อะถือตู้ได้ไหมถือตู้ออกจากห้องได้โอเคไม่ได้นะอ๋ออ๋อปล่อยตู้ลืมปล่อยเลย
บอกเลยว่ามั่นใจได้แน่นอนเขาจะช่วยให้วง
เอ๊ะ อ่ามีดอยู่ไหนอ่ะ
แล้วก็ระงับกลิ่นกายนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงมั่นใจมาก test ดี
มีดมีด
test ได้ด้วย Nivea Bright and White Fresh Roll On จากแบรนด์ไทยเย็นแบบนี้อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ
อ๋อนี่ไง ปุ่มหมุนโอเคต่อไปเราอย่าพึ่งก่อนวางมีดเฮ้ยซ่อนไว้ในนี้ปุ๊บฆ่าเสร็จแล้วตีบอลล่างไปใส่ตู้ ตู้เย็นเย็นตู้โอ้โหโอ้โหโอ้ปล่อยอย่าหัววะเอ้าเฮ้ยเอาหัววะหมุนลงโอเคขาชี้ไม่เป็นไรหรอกโอเคเนียนเนียนมากเนียนเนียนจัดจัดอะอย่างเนียนอะเนียนมากเนียนเนียนจริงเนียนจริงพูดมาเพื่อนมาแล้วเฮ้ยซ่อนหลักฐานเนี่ยฆ่าเพื่อนได้ไหมฆ่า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 โอ้ไม่เห็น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 ฆ่าฆ่าฆ่าไม่ได้ เพื่อนไม่สงสัย จัดบ้านรอดีกว่า มาวางไว้ ต่อไปเราซ่อนไว้ใน นี่นี่ นี่ซ่อนไว้ ตรงนี้ได้นะ เราเปิดอันนี้ไว้รอ มีดเนี่ย โอ้ย ไปไหนเอ่ย เอ้า สวย ชนะเว้ย ชนะเว้ย อ้าว ชนะแล้วเกิดอะไรต่อ อันนี้ไม่บอกแล้ว เพื่อนมาแล้ว เราผมคิดว่า พวกตู้แบบนั้นมันจะ เอ่อ ตู้เย็นไม่ได้ นอนนอนนอน มันจะซ่อนยากหรือเปล่าในตู้อะ เอาวางไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราเปิดตู้นั้นไว้แล้ว โอเค ไปไหน ปลัก หนึ่งแล้ว ไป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 รีบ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  รีบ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  ขอจับบ่ได้เด้อ จับไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปิดดิ ปิด เอาประตู ตู้ห้าง เนี่ย เขาไม่สงสัยแล้ว ปิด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  สองล่างไม่มีใครรู้ ลองอยากไปบ้านนั้นเข้าไปไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มีตกเฉยๆมันไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยววางมีด โอเค เราต้องได้สักสี่ศพห้าศพไม่ได้อะ สี่ล่างพูดผิดสี่ล่าง เฮ้ยต่อไปซ่อนในดิ ซ่อนบนบ้านเราใช้เวลา ตรงนี้ซ่อนได้อีกสองศพ ตรงนี้ซ่อนได้อีก อ๋อ อ๋อ เมื่อกี้ตู้กระเด็นมาใส่เฉย เฮ้ย สวย ชนะเว้ย รอดเว้ย ต่อไปซ่อนตู้ด้านล่าง คลิปผ่านไปหกนาทีแล้ว ซ่อนได้สองศพเอง สองล่าง ปึ๊บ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 เปิดตู้ ปึ๊บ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 ปิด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  หลงถือ ปิดสวยงาม ต่อไปก็รอ ต่อไปเราคิดไว้ก่อนเลยว่า มาเราจะซ่อนในตู้ได้เยอะมาก ตรงนี้น่าจะซ่อนหมดแล้ว ซ่อนใต้โต๊ะมันน่าจะ ยากไปไหม เดี๋ยวขึ้นมาชิ ถ้าซ่อนในห้องน้ำไปซ่อนตรงนี้ได้ในห้องน้ำ เปิด มันเอาคนซ่อนในตู้ไม่ได้ เฮ้ยได้ได้ได้ เปิดพวกนี้นะเฮ้ย เปิดได้ ไม่ใช่เปิด แล้วถ้าซ่อนในตู้ เฮ้ย ตรงนี้มี
ผมว่ามีคอนเทนต์อะไรฮะแต่ผมชอบความเกมเก่งนะอะไรเราไปหาของระเบิดต่อมันต้องมีอะไรอย่างอื่นอีกแหละผมว่า
อ่ะซ่อนได้อีกสองอ่ะ น่าจะได้สักสี่อยู่ได้นะ สี่
มันจะเข้ามาแล้วมันจะเข้ามาแล้วมันจะเข้ามาแล้ว
น่าจะได้สักสี่
สูตรแล้ววิ่งสาม
เชื่อดิ
สองสามนะโอเครับทราบ
เอ้าเพื่อนหายไปไหนวะ
โอเคเดินวนฮะเราแกล้งเป็นคนโง่มันมามีอียิปต์ที่ยืนอยู่ตรงนั้นเดินวนเฉยเลย
ไปแล้ว
ยังรอดอยู่ อ่า กุญแจ
แผนเดิมที่เราจะไปซ่อนในตู้บนบ้าน
เบอร์เกอร์
อันนี้คือแบบเหมือน speedrun เลยอะปัก ไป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 ชิงรีบวิ่งรีบวิ่ง รีบวิ่งรีบวิ่ง โว้ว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  ไม่ได้ ทำไมตอนนี้ซ่อนในตู้ยากจังวะ โอเคโอเคได้แล้วได้แล้วสวยงาม ต่อไปก็รออุ้ยสร้างได้สามแล้ว
ป้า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 มันเริ่มทำไม
มาดูกันเราซ่อนตรงไหนบ้าง หนึ่ง สอง สาม อันต่ออันนี้คือคนที่สี่คนใหม่ มันจับไม่ได้แล้ว คนนี้มันไม่คิดคนนี้มันไม่คิดรอบคอบมันเดินเล่น หลังโซฟาก็ได้นะ ได้หรือเปล่าไม่รู้ เพื่อนมัน เบคอนไม่ใช่เบคอนนูบ
ไม่ไม่รู้ตัว เอาเสด็จแจ็คโกมาเปิดประตูนี้
เราไปรู้อย่างเดียวแค่ แค่เราเหลือที่ซ่อนสองจุดที่ผมคิดนะ คือซ่อนห้องน้ำ กับซ่อนในตู้นะเราจะคิดไม่ออกแล้ว
ไม่มีอะไรฮะน่าจะ
สวยสี่แล้ว
ก็จะเตรียมตัวทำใจไว้ถ้าเกิดมันเดินมา เราคงต้องเข้าไปหยิบปืน portal กันแล้วก็รีบจบกันไวๆเลยไม่งั้นชาติหน้าแน่นอนฮะว่าเราจะได้
อันนี้หมุนได้ โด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  แมว
เล่นเกมนี้จบ
อ๋อหมุนไม่ได้แล้ว หนึ่งสอง ฆ่าฆ่าปุ๊บฆ่าฟัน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 ปุ๊บชิงฆ่าฟันปุ๊บชิง
อ๋อ come on คลีเมนต์คลีเมนต์คลีเมนต์
เดี๋ยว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 
เพื่อนซ่อนเพื่อนเพื่อน
เดี๋ยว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  โว้โว้โว้ตอนนี้ได้ได้ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะ
มันมันมันไม่รู้ตัวใช่ไหม
เฮ้ยใต้เตียงไม่ได้
เปิดประตูแล้วก็
ตัวเรามันใหญ่กว่า
กุญแจ
ต่อไปหลังโซฟาได้
เยอะไปไม่แน่
ตรงทีวีนะไม่ได้
ผมต้องการ
ในตู้เย็นอะเฮ้ย ในตู้เย็นได้ในตู้เย็นได้
แล้วก็คลีเมนเช็ค ขอขอขอน้ำหวานหน่อยเพื่อนขอน้ำหวานหน่อย น้ำหวาน
เอาเพื่อนหาย
อ่ะซักเก โอ้ใจ
ต่อไปซ่อนในตู้เย็น
คลีเมนเช็คทางนี้แล้วก็เบอร์เกอร์
สักหกศพนะก็โหดแล้ว
ผมก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะแต่เหมือนว่าเราจะปลอดภัยแล้ว เพราะผมวางเบอร์เกอร์ไปได้ อ่าโค้ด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 ไหนวะเนี่ย
นี่รอแล้วนะ
สีดำหมอ
ไว้ค่ะไว้ค่ะ
ไม่ดำ อยู่ไหนวะ พี่ป้า ก็ยังวางไม่ได้
ไปไหนเนี่ยโอ้เตะเบิดเตะเบิด
ตอนนี้แล้ว
ห้องน้ำไม่มีห้องน้ำไม่มี
ไปละป้าป้าป้า
ไปแล้ว มีด เฮ้ยห้า โคตรโหดอะพวกเรา เราโหดมาก เสียงคลิปโอกาสจะเบาไปหน่อยแต่ไม่เป็นไร
เบอร์เกอร์สุดก่อนแน่เลยผมว่านะฮะ
เอาเอาเอาเฮ้ยหมกหมกในป่าหมกในป่าไม่ได้ เพิ่งเพิ่งลองตู้เย็นก่อน มามามา ใจเย็นใจเย็นเพื่อนอย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น สวยโอ้ขยับขยับอีกนะ โอ้ยซ่อนไม่ได้แล้ว โอ้ยไม่ได้ว่ะตอนนี้โอกาสแพ้ได้เลยนะ
ผมไม่อยากเชื่อ
ปล่อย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 
สองพันยี่สิบสี่มันยังมีคนเล่น
อืม
พระเจ้า
มองจากมุมนี้ก็เห็นเฮ้ยเพื่อนไม่เห็นสวยงาม
fuck yeah เอาละเอ่อเปิดการนะตอนนี้
ไปตามเพื่อนตามเพื่อน
โอเคแล้วก็
ซ่อนในตู้เย็นเสร็จแล้วต่อไปก็
ยังไงผมก็ต้อง
อาบน้ำ
I can ผมก็ใส่ไปที่
นี่กี่โมงนะอ๋อสิบเอ็ด
อ๋อเบอร์เกอร์แต่ละอันหน้าไม่เหมือนกันโอเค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 
อ้าว
อ๋อ
อ๋อผมเบียดลง สวย
แล้วก็กุญแจ
หกแล้ว
แล้วก็ crowbar ได้
หกแล้ว
เอาละกริเมส
เฮ้ยสิบคนเลยว่ะสิบคนเลยสิบคนเลย
ถ้าสนิท
สิบคนจบคลิปอ่ะสิบคนจบคลิปอ่ะ แต่เราเล่นตาเดียวนะ เออว่าเราคิดเราจะซ่อนไหนวะลืมอ๋อ
แล้วก็หลบอย่างนี้สัก
ซ่อนห้องน้ำ
ผมจะไปฝั่งนู้นนะ
ปึ๊ก
จังหวะนี้
เข้าใจปุ๊บรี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 บ รีบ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 
ถ้าเกิดเอ็กพรีเมียมเดี๋ยวให้กริเมสเช็คฟรีอันหนึ่งเอาละได้แล้วได้แล้วได้แล้ว สูตรลับมาแล้ว
โว้โว้โว้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาอย่างนี้ ไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาอย่างนี้ ไม่เอาอย่างนี้ ไม่เอาอย่างนี้ ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ โอเคโอเคโอเคอย่างนี้ได้อยู่
มันขโมยสูตรหรือมาก่อวินาศกรรมเนี่ย
ซ่อนไม่ได้แล้ว
อย่าเรียกว่านี่มาขโมยสูตรเลย แวมไพร์นี่มัน
โอ้แพ้ตอนนี้แพ้
แต่ว่ามัน
โอ้ได้แค่หกเองอะ
บางครั้งการขโมยก็ไม่ใช่
อย่าไปห้องน้ำเพื่อนไม่ต้องไปห้องน้ำโอกาสมันเดินมา
อืมใช่ผมเผาบ้านคนเหมือนเดิมใช่ไหม
มองไม่เห็นใครเลย
เอ็นแล้วแล้วก็
โอกาสอย่างนี้ก็ได้คิดดีก่อนคิดดีไว้ก่อน
ending สองฉะนั้นยังมีอีก
ขัง ขัง
อันหนึ่งฮะซึ่งมันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยโยมเพื่อน ผมไม่ว่านะถ้าคุณจะ
ฮ่า
มาช่วย
ตาบอดจัดอะ เจ็ดแล้ว ต่อไปเราจะแอบไหน พุ่มไม้หน้าบ้าน ไม่ไม่เคยคิดเลยว่าพุ่มไม้นะ โอเค นี่โอเคประมาณนี้เพราะว่าเป็นนี้ นิดนึงดีกว่า ขอให้มันเฉียงมาฝั่งนี้
เอเลี่ยนมี
โว้โว้โว้
แต่ Purple Motherfucker God ครับ
โอ้โห โหมาสูงจัดอะอ๋อแค่นี้ก็ได้วะ
เออดีเว้ยเกมนี้เกมนี้ อ่าก็น่าจะ no no
อ้าว
ก็เกมสร้างเลยเนี่ย
มองบ่เห็น แต่พุ่มไม้ตรงนี้แอบได้อยู่
โคตรเล็ก
แอบได้เป็นตับอะ
อ่าเกมนี้ก็น่าจะมี
เยอะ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 ตอนนี้เยอะเยอะตอนนี้เยอะเยอะ
ไม่รู้ให้อ่ะ
แล้วสักสิบอะ
คิดถึงเกมแนวนี้เหลือเกิน
สักสิบคือโหดแล้ว
นานๆทีได้เล่นก็รู้สึกอิ่มเอมใจเหมือนกันฉะนั้น ไปเกมผีกันอีกเกมครับผมเกมนี้มีชื่อว่า Five Nights
สักสิบแล้วจบเลยก็ได้นะเนี่ย ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า แต่เรารอค่าอย่างเดียว นั่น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  มันมองไม่เห็นจริงเหรอวะ แต่ เอ็น พี ซี เกมนี้มันไม่ฉลาดนะ ฆ่า ฆ่า ฆ่าฟัน ฆ่าฟัน ฆ่าฟันแล้ววาง ฆ่าฟันแล้ววาง โอ้โห เนียนจัดอะ แบบเดินมาไหม เราเจอตรงนั้นปุ๊บ เช็ค ปึ๊บปึ๊บ เดินเข้าไป มองไม่เห็นรัวร้อยเปอร์เซ็นต์ มันต้องคิดว่าเป็นแบบ เบอร์รี่เหลือง แปดแล้ว เลยเก้า โอ้โห เราจะซ่อนในสิบ สิบคือโคตรหมดเลยนะ ว้าวว้าวว้าว พักพักพัก แพ้ก่อน ขอสิบก่อน ขอสิบก่อน ขอสิบก่อนค่อยแพ้ เพื่อนไปไหนปัก รอรอรออย่างเดียว รออย่างเดียว เราชนะ ว่าไอ้พวกอย่างเงี้ยเพื่อนหาไม่เจอละ เราเล่นแบบง่ายสุดนะ เราไม่ได้เล่นแบบพวก hard หรือพวก ยากๆ nightmare อย่างเงี้ยไม่ได้นะ เราเล่นแบบกากสุดเลย ต่อไปแอบมาฝั่งนี้เก้าแล้ว สิบ นี่ สิบแล้ว โอ้โห ซ่อนไว้หลายที่มาก ต่อไปก็รอ นานมาก คนอื่นว่า โอ้ คลิปนี้น่าเบื่อจัง ซ่อนเก่งเกินจนคลิปน่าเบื่อ แบบซ่อนเร็วเกินจนคลิปน่าเบื่อ ผมรู้ว่าผมเก่งไง ขอโทษด้วยนะที่ผมเก่งเกินไปเนาะ ขอโทษด้วยที่เก่งเกินเด้อ สักสิบมันยังไม่พอ เอาแบบเรื่อยๆเลยอะ เรื่อยๆเรื่อยๆ ยังไม่รู้เลยว่าเราจะทำถึงเท่าไหร่ดี เดี๋ยวดูก่อนว่าเวลามีพอไหม คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่นานที่สุดในช่องเรา สิบศพแล้ว ดาวสิบศพ
ซาวเอฟเฟกต์ยังเอามาจากมีนเกียนเลยอ่ะ ยอดเยี่ยม เอาละเพื่อน แล้วก็ไม่ได้เยี่ยวใส่กำแพงจริงๆนะ ไม่ได้เยี่ยว
โว้โว้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมมองกันดีวะ
เออประมาณนี้
เอาไปล้างมือก็ได้
มันน่าจะไม่ได้
ส้วมกดไม่ได้โอเคเพื่อนส้วมของเองเสียชนะจะโทษแล้วถ้าเกิดขี้มังกรหลุดออกเป็นงูอนาคอนด้าอยู่ตรงนั้นโอเคนะเอาละตอนนี้มานั่งอะไร โอเคมือก็ได้ว่าผมไปนอนแล้ว ยังไม่ได้
สักคนที่สิบเอ็ดพอแล้ว
คือมันทำอย่างนี้เลย
เห็นว่าราน่าจะไม่พอแล้วของน่าจะไม่มีซ่อนแล้วด้วย สิบเอ็ดสมนะก็ยากแล้วนะ แค่สิบเอ็ดละ สิบเอ็ดการตุย ตามตามตาม อยากออกไปยัง ปึ๊บ ดันเข้าไป ดันเข้าไปไม่ได้ร่องเล็กเกิน ไปไหนวะอันนี้ไง
ไปถามมันหน่อย ไอเวรเข้าใจก็จบ
เอาสิบเอ็ดแล้ว สิบเอ็ดแล้วผมว่าเวลามันไม่พอแล้วผมก็เลยจะ เอาชาว อ่านูบออกมา จากที่ซ่อน มากองรวมกันสิบเอ็ด
อืม ทุกคนระวังวางทิ้งไว้อย่างนี้เลย คนที่ใส่ไม่ดีเลยตัวละครเรา
เราจริงไปได้ต่อเรื่อยๆนะแต่ดูแล้วเวลาน่าจะไม่พอ
ก็ไปหยิบเอาข้างในนั้นละกันนะเพื่อน
ปึ๊บมาดูตู้เย็นสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยมันไม่สังเกตหรอกว่าทำไมตู้สั่นเป็นเจ้าเข้า อ่าฝั่งนี้หมดแล้ว
นั่นใครอ่ะ ก็เพื่อนร่วมห้องไงเพื่อน
อืมไปต่อ ในในตู้ฝั่งนี้ มาดูกันว่าเพื่อนเราจะอึ้งไหมว่าเอ้ย มีเยอะจังวะ
เรามาคุยกันสักแป๊บได้ไหมโรงเรียนที่น่ากลัวเหลือเกินเป็นตัวละครแปลก
ทักทายเรามันทักทายเรา
ๆเปิดได้นะกับห้องเรา
อย่างเยอะ
เรายังไม่ห่วงนะ
อ๋อ จำไม่ได้ไงไอตัวนี้ซ่อนไม่เนียนสุดแล้ว แต่รอดมาได้ ถึง ถึงสิบเอ็ด ล่าง สิบเอ็ดล่างหนู
อันน่าอัศจรรย์นะ Jesus Christ โอ้นี่แหละจามเลยว่าปิดปากเพื่อน
เพราะว่ามันใกล้จะจบคลิปแล้วนะครับ
ควรทำอะไรสักอย่าง
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ เราคิดว่าขนของทุกอย่างออก แต่ไอ้พวกของในห้อง ไม่เอา เอาของแค่ด้านล่างก็พอ น่าจะครบแล้วมั้ง ของในประตูได้ก็ดี อันนี้น่าจะไม่ได้ หามีดกันมีดหาย
เอาไปซุกเหมือนเดิมแต่ว่าเรา
อ๋อมีดอยู่ด้านนอก
แล้วก็อยู่เงียบ
น่าจะใช่
โอ้นั่นเกือบไปแล้ว
มันทับมีดหมดแล้วกันดีกว่า
เป็นใครกันนะ
ใช่ไหมไม่รู้ มีดอยู่ไหน เอามีดอยู่ไหนเนี่ย
แค่มาเช็คดูเฉยๆพอดีมีเสียงมาจากชั้นบน
มีดหาย
อะไรนะ
อ้าวสวยแล้วมีดหายทำไงดี หาสิ
โอเคดีนะสหายไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรน่าสงสัยเลย
ตรงนี้ก็ซ่อนได้ เรารื้อนะ
โอ้ยกับภาพที่ดีเดียว
น่าจะมีคนเห็นมีดแล้วนะ ผมตาเซอร์
เมื่อกี้
ตาเซอร์จัดอะมองไม่เห็นมีดอะ
ก็อ่ามันตามเรา
ไม่รู้อะตอนนี้มีดอยู่ไหน
เห็นลูกปุ๊บมันก็รู้เลยว่าเรา
มีดอยู่นี่โอ้โห
มันก็วิ่งเข้ามาในห้องแล้วก็ฆ่าเรานะฉะนั้นไม่มีอะไรแปลกหรอกไป นอนดีกว่า
โอเคค่ะเสร็จปุ๊บ แล้วก็ขนของ ว่า ขนของพร้อมเผา ขนของพร้อมเผา
ลูกเองโดนโง่ๆนะเพื่อน ดีหาย
ขนของพร้อมเผาอย่างเดียว มาดูกันว่าเราจะได้เงินกี่บาทนะ เอา ให้ตรงมาทาง สิบเอ็ด ถ้ามันหาไม่เจอคือ ตาบอด นี่ อันนี้ อันนี้คือมีดพระเจ้า ข้าง อืม
นี่ไงเพื่อนบ้านเรา
สิบเอ็ด
เออวันนี้เพื่อน
โอ้โห ยังเยอะ
ควรไปหาหมอเลสิกสักแป๊บนะเพื่อนเช็คตาหน่อย
ร้อย เจี๊ยบ
ใจคนนี้น่าจะหล่อมากแน่เลยฮะ โอ้โหแล้วดู แม่เป็นยีราฟพ่อเป็นอีกา ไอ้พวกนี้ หนักขึ้นนิดนึงนะเราเนี่ย แอบกินอาหาร
โอเค ผมว่าเราควรจบคลิปนี้ไป ตั้งนานแล้วแต่ ใช่ครับ ผมได้สิบเอ็ด เอ่อ คลิปนี้จะจบแล้ว รอดูคลิปหน้าว่าผมจะทำอะไร เข้าใจนะครับ บ๊ายบาย